สวัสดีครับทุกคนครับ หลากหลายครั้งหลากหลายโอกาสนะครับที่ผมได้มีหน้าที่เป็นผู้ที่ได้รับความสุขจากใครหลายๆคน แต่คลิปนี้ครับ ผมและ winclub แปดแปด Win Like Dream มีโอกาสที่จะไปมอบความสุขให้กับทุกๆคนครับ ถึงแล้วครับผมบ้าน ผมเคยมาที่นี่แล้ว แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมประทับใจกับแม่ๆที่นี่มาก แล้วก็วันนี้การกลับมาครั้งนี้นะฮะขนมจีนที่เรามาตามอาคารแล้ว
ครับ
ผมก็เคยมาที่นี่แล้วแบบรู้สึกว่า คือเขาอยู่
อ๋อ อ๋อ คือพี่เคยมาที่นี่อยู่แล้วแต่ผมอะคือมาครั้งแรกไง
ใช่ แล้วเรารู้สึกว่าในมุมที่มันมีความสุข
อืม
ของเขาในทางกลับกันความสุขนั้นน่ะ มันมีอะไรสักอย่างที่มันแฝงอยู่
ใช่ความรู้สึกมัน
จริงๆ
มัน มันย้อนกลับมาให้กับเรา
โอ้ยอดกัลยา
เจ้าเกิดมาจากไหน
ดี ขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้เฮ้เฮ้ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีและขอให้รวยขอให้รวย ขอบคุณมากแล้วอ่าจริงๆวันนี้เสียดายที่เราไม่สามารถเข้าไปพบน้องๆได้เพราะอยู่ในช่วงของโควิด
อา
สิบเก้า
ครับ
ดังนั้นเราก็อ่ะมอบให้กับอ่า
ก็ต้อง Social Distancing กันนิดหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ที่นี่แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยแบบเราเอามาให้ด้วย
คือ
ด้วยใจเราจริงๆใช่เรากับ
อ่า เราถึงน้องแน่ ๆ แหละ
winclub แปดแปด
ครับ
นะฮะร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้เอาเป็นว่าขอบคุณอีกสักหนึ่งครั้งขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวไปดูที่ต่อไปกันเลยคุณผู้ชมกำลังไปที่ที่สองราชาวดีหญิง คือซื้อของมาแล้วเรารู้สึกว่าเราคุ้มมากเพราะว่าเราได้ทำสองที่
สามสี่วันนี้
เออสองสองที่บริจาคไง
อ๋อ
อีกที่นึงจะเป็นเลี้ยงขนมจีน
ครับ
ครับผมแน่นอนฮะไม่ขอบคุณไม่ขอบคุณก็นี่นี่นี่ความมือไม่ขอบคุณก็ไม่ได้นะฮะขอบคุณ winclub แปดแปดจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับติดต่อบริจาคของไว้ครับ ผมชอบคำคำหนึ่งครับ คำนี้มาจากลุงหม่ำจกมก ลุงหม่ำบอกเสมอครับว่า คนที่เขาไม่เคยให้ เขาไม่รู้หรอกฮะ ว่าคนที่เขาได้รับ เขาจะมีความสุขขนาดไหน
จบแล้วครับผมวันนี้สามที่
ครับ
ผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงกับนี่ฮะ winclub แปดแปด ครับผมขอบคุณมากวันนี้ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ในการ
ในการทำบุญของเรา
ในการทำบุญในการบริจาคในทุกๆอย่างเลยดีกว่า ถ้ามีโอกาส เจอกันที่ใต้อีกรอบหนึ่ง
อา
ใช่เราจะไปใต้แล้วจะกลับถิ่นสตอคืนถิ่น
อา
แล้วไปทำอะไรที่ใต้ต้องติดตามก๊อตและวินคลับแปดแปด
ครับ วินครับ
ครับผมอ่าวันนี้คำพูดคำจาไหนไม่สุภาพรวมถึง อะไรก็ตามที่ทุกคนเห็นแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับขอโทษในวันนี้นะครับผมและขอบคุณทุกคนที่ติดตามในวันนี้นะฮะอีกรอบครับผม winclub แปดแปด ครับ